เผาถ่านกันหมดแล้วเนาะ เออบัดนี้เมื่อบ้านอย่าเผาเด้อ
ปัจจุบันการเผาตอซังข้าวได้สร้างปัญหาหมอกควันและฝุ่นละอองในประเทศไทยอย่างต่อเนื่อง ส่งผลต่อสิ่งแวดล้อม สุขภาพของประชาชน โดยเป็นการปล่อยก๊าซคาร์บอนไดออกไซด์จากพื้นดินสู่บรรยากาศ เป็นสาเหตุสำคัญก่อให้เกิดภาวะโลกร้อน นอกจากนี้ยังมีผลต่อคุณสมบัติของดินและเศรษฐกิจของประเทศ ทำให้ดินมีความอุดมสมบูรณ์ลดลง ส่งผลให้ผลผลิตตกต่ำ ต้นทุนการผลิตสูงขึ้นจากการเพิ่มการใช้ปุ๋ยเคมี และสารเคมีในการผลิตข้าว หากเกษตรกรยังมีการเผาตอซังข้าวและฟางข้าวอยู่ ก็จะเพิ่มความรุนแรงของปัญหามากขึ้น สำนักงานเกษตรอำเภอบ้านไผ่ ร่วมกับองค์การบริหารส่วนตำบลเมืองเพีย และชมรมกำนันผู้ใหญ่บ้านตำบลเมืองเพีย อำเภอบ้านไผ่ จังหวัดขอนแก่น ได้เล็งเห็นความสำคัญดังกล่าว จึงได้บูรณาการความร่วมมือจัดงานรณรงค์การไถกลบตอซังข้าว ภายใต้แนวความคิด บ้านไผ่รวมใจไถกลบงดเผา เมื่อวันที่ 16 มีนาคม 2566 ณ แปลงปลูกข้าวนายประมวลก้องเสียง หมู่ที่ 13 บ้านชีกกค้อ ตำบลเมืองเพีย อำเภอบ้านไผ่ จังหวัดขอนแก่น โดยได้รับเกียรติจากท่านนายอำเภอบ้านไผ่
เป็นผักกาดไรองไรออยปรากฏว่าเป็นเผาใน
นายปิตานนท์ปัญญา
แก
เป็นประธานในพิธีเปิดในกิจกรรมวันนี้ ภายในงานมีการจัดแสดงนิทรรศการ เพื่อสร้างการรับรู้ประกอบด้วย องค์ความรู้การใช้เทคโนโลยีการเกษตรทดแทนการเผา การนำเศษวัสดุการเกษตรไปใช้ประโยชน์อื่นเพื่อการทดแทนการเผา องค์ความรู้ด้านกฎหมาย ผลกระทบต่อด้านสุขภาพอนามัย ด้านการเกษตร ด้านสิ่งแวดล้อมและเศรษฐกิจ โดยสำนักงานเกษตรอำเภอบ้านไผ่ จังหวัดขอนแก่น การจัดการเรียนรู้ให้แก่เกษตรกรและผู้เข้าร่วมงานได้ศึกษาและแลกเปลี่ยนความรู้ ประกอบด้วย 5 ฐานการเรียนรู้ด้วยกัน ฐานเรียนรู้ที่ 1 การเพาะเห็ดฟาง สาธิตและให้ความรู้เกี่ยวกับการนำเศษวัสดุฟางข้าวไปใช้ประโยชน์อื่นเพื่อเพิ่มรายได้ โดยวิทยาลัยเกษตรและเทคโนโลยีขอนแก่น ฐานเรียนรู้ที่ 2 การทำปุ๋ยหมักไม่กลับกอง สาธิตและให้ความรู้การผลิตปุ๋ยหมักแบบไม่กลับกอง เพื่อไว้ใช้เอง เพื่อลดต้นทุนการผลิต และช่วยปรับปรุงบำรุงดิน เพิ่มอินทรีย์วัตถุในดิน โดยวิทยาลัยเกษตรและเทคโนโลยีขอนแก่น ฐานเรียนรู้ที่ 3 การใช้จุลินทรีย์ย่อยสลายตอซัง และไถกลบ สาธิตให้ความรู้การเพิ่มประสิทธิภาพ การย่อยสลายเศษวัสดุการเกษตรให้เป็นปุ๋ย และพืชสามารถนำไปใช้ประโยชน์นี้ได้เร็วขึ้น โดยวิทยาลัยเกษตรและเทคโนโลยีขอนแก่น ฐานเรียนรู้ที่ 4 การทำฟางอัดก้อน สาธิตและให้ความรู้การทำฟางอัดก้อน เพื่อนำไปใช้เป็นอาหารสัตว์ หรือประโยชน์อื่น ๆ โดยผู้นำหมู่บ้านหมู่ที่ 7 และหมู่ที่ 13 บ้านชีกกค้อตำบลเมืองเพีย อำเภอบ้านไผ่ และฐานเรียนรู้ที่ 5 การผลิตขยายปุ๋ยและน้ำหมักมูลไส้เดือน สาธิตและให้ความรู้การผลิตปุ๋ยและน้ำหมักจากมูลไส้เดือน เพื่อลดต้นทุนการผลิต โดยศูนย์จัดการศัตรูพืชชุมชน บ้านชีกกค้อตำบลเมืองเพีย อำเภอบ้านไผ่ การจัดงานดังกล่าวต้องการรณรงค์และส่งเสริมให้พื้นที่ตำบลเมืองเพีย อำเภอบ้านไผ่จังหวัดขอนแก่น เป็นพื้นที่ต้นแบบในการนำร่องให้เกษตรกรปรับเปลี่ยนพฤติกรรมในการเผาตอซังและฟางข้าว โดยให้เกษตรกรได้มีการจัดการดินที่เหมาะสม มีการปรับปรุงบำรุงดิน และรักษาความสมดุลของธาตุอาหารในดิน ส่งผลในการลดต้นทุนการผลิต และเพิ่มประสิทธิภาพการผลิต รวมถึงกระบวนการเรียนรู้มีความเข้าใจแนวทางการทำเกษตรที่ปลอดภัย และมีจิตสำนึกในการดูแลทรัพยากรและสิ่งแวดล้อม ตลอดจนการสร้างและพัฒนาเครือข่ายเกษตรกรปลอดการเผาเพื่อเป็นกลไกในการเฝ้าระวัง และแก้ปัญหาการเผาในพื้นที่การเกษตรต่อไป
รวมใจ ไถกบ งดเผา บ้านไผ่ รวมใจ ไถกบ งดเผา บ้านไผ่ รวมใจ ไถกบ งดเผา เฮ้
โอ้ย โอ้ย ไปจับไปจับไปจับไปโอ้ย โอ้ยกอดให้ผู้เดียวเด้ออันนี้ แม่บ้านเพิ่นเฮ้ยเจ้าสิจุดเฮ็ดหยังมันเป็น มันใหม่มันควนนะครับเป็น PM 2.5อันเจ้า ต่อไปเจ้าจะไปหาจุดเด้อบ้านที่นี่ ผมจะ ให้ทางเกษตรเพิ่นมาให้ความรู้ว่า อันสิเฮ็ดจังใดมันสิได้ผลประโยชน์ก็เฮาอย่าไปเผามามามาฟังพี่มาฟังพี่